สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ bao chon ได้อัปเดตลงในแต่ละครั้งให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ธ.ก.ส. แจ้ง 899 รายชื่อชาวไร่อ้อยเลขที่บัญชีไม่ตรง หลังวันที่ 30 มิถุนายน เช็คเงินไม่เข้าบัญชีต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับ ที่รอเงินช่วยเหลือจากภาครัฐ ที่เป็นค่าปัจจัยการผลิต 85 บาทต่อตันอ้อยนั้นนะครับ และเงินช่วยเหลือค่าอ้อยสด 92 บาทต่อตันอ้อยที่รอมายาวนาน ก็ได้เดดไลน์ที่ ธ.ก.ส. จะโอนให้พี่น้องเกษตรกรแล้วนะครับ ภายในวันที่ 30 มิถุนายนนี้นะครับ แต่ยังมีพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยประมาณ 1,000 กว่ารายนะครับ ที่ข้อมูลไม่ครบถ้วนไม่สมบูรณ์นะครับ ที่ทาง ธ.ก.ส. ส่งคืนมาให้กับโรงงานน้ำตาลนะครับ ส่งคืนมาให้สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับ ให้แจ้งพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย ต้องไปแก้ไขข้อมูลนะครับ แล้วจะโอนเงินให้ในภายหลังนะครับ สำหรับพี่น้องที่ 1,000 กว่ารายนะครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย 170,000 รายนั้นนะครับ ก็จะได้รับพร้อมกันภายในวันที่ 30 มิถุนายน 2563 นี้นะครับ สำหรับ 899 รายชื่อนั้นนะครับ มีบัญชีไม่ตรงนะครับ เลขที่บัญชีไม่ตรงนะครับ ก็ประมาณ 100 กว่ารายนะครับ และใช้บัญชีร่วมกับผู้อื่นนะครับ ทั้งที่ตัวเองมีชื่ออยู่นะครับ แต่ก็ใช้ร่วมกับคนอื่นนะครับ ก็ประมาณ 100 กว่ารายนะครับ และพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่บัญชีถูกปิดไปแล้วนะครับ ใช้ไม่ได้ บัญชีไม่เคลื่อนไหวนะครับ ถูกปิดไปแล้วก็ 200 รายนะครับ และพี่น้องเกษตรกรที่บัญชีไม่ตรงกับชื่อที่เป็นสมาชิกเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ลงทะเบียนกับ สอน. นะครับ ที่มีบัตรชาวไร่อ้อย และส่งอ้อยเข้าสู่โรงงานน้ำตาลนะครับ ท่านมีชื่อในการส่งอ้อยเข้าสู่โรงงานน้ำตาล แต่ว่าบัญชีที่ท่านส่งไปนั้นนะครับ ไม่ตรงกับชื่อของท่าน เป็นชื่อของบุคคลอื่นนะครับ ดังนั้นทาง ธ.ก.ส. ก็ตีกลับมาให้สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย ส่งให้โรงงานน้ำตาลที่ท่านสังกัดอยู่นะครับ แจ้งให้ท่านทราบนะครับ จะได้แก้ไขให้รีบติดต่อโรงงานน้ำตาลนะครับ เพื่อแก้ไขและสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายให้แก้ไขนะครับ เมื่อเงินไม่เข้าก็ให้ติดต่อที่โรงงานน้ำตาลนะครับ ท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เอามาฝากมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ และจะติดตามมาฝากท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ